ท่านครับต้องขึ้นเครื่องกี่โมงครับท่าน นมนมนม
เฮ้ย
จอดรถตรงนี้ไม่ได้ครับนม
เราจอดไม่ได้เหรอ
บอกโทรบอกนายเลยครับเลื่อนไปประตูนู้นครับผม
ไอ้บ้า นี่รถเขามาติดตั้งเบรก
อ่า ติดตั้งเบรกไอ้ใส่หมวกขับรถแบบนี้เด็กมีนายรู้เลยเด็กมีนาย
อะไร ทำไมมองออกวะ
เนี่ยแหละผมเห็นประจำหน้าโพไซดอนอะ
เอ้ยไม่ใช่พาราวดี
<laughs> ลงมาคุยกันก่อนลงมาคุยกันก่อน
ปกติผมจอดจะพาราวดีนะ รู้จักว่าเนี่ย luxury car
เคยได้ยินอยู่แต่
ฮะ
ข่าวหน้าหนึ่งเลยไอ้ลักขโมยคาอะไรอะ
เฮ้ยไม่ใช่นี่คือ luxury car ที่เราได้รับมาจาก ลูกค้า super วี วี ไอ พี นะครับ
ซุปเปอร์ วี วี ไอ พี
นับจากวันแรกที่เจอกันก็ประมาณยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือน
ปีกว่า
กับคันแรก
คันที่สิบ
คันที่สิบ
คันที่สิบแล้ว
ทำมายี่สิบเดือนสิบคัน
อือฮึ
จำคันแรกของเฮียเขาได้ไหม
จำได้
เฮ้ยเอาดีๆ
จำได้เลย
Vellfire สามสิบ
Vellfire สามสิบย้อนกลับไปเกือบสองปีที่แล้ว
ถูกต้อง
Vellfire สามสิบแปลว่าผ่านจากนั้นมาประมาณสองเดือนทำเอามาคันที่สอง
อืม อืม คอมพิวเตอร์
เฮ้ยจำได้จริงว่ะ
แน่นอนหนู
คอมพิวเตอร์คันที่สามอะพี่
อ่าคันที่สาม แอล เอ็ม สาม สามร้อย
แอล เอ็ม สามร้อย
อืม
อันนี้คือช่วงเกือบสิ้นปีที่แล้ว
ใช่เอ้ย
กลางกลางปีที่แล้ว
กลางปีที่แล้ว
แอล เอ็ม สามร้อยคันที่สี่
โอ้ยมินิคูเปอร์
เฮ้ยจำได้จริงว่ะ
พอพอพอเยอะจริงเยอะจริง
อ่ะก่อนหน้านี้คันคันก่อนหน้านี้คันที่เก้า
แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ สีขาว
คันคันสีขาว
เบรกสีชมพู คันนี้มานี่เลย Lexus แอล เอส สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
สิบกว่าล้าน คือก่อนหน้านี้เราเคยดูในคลิป เราได้รับโจทย์มาแล้วเป็นรถอะไรใช่ไหมเราก็ดูในคลิปว่าเฮ้ยหูเชี่ยแม่งนิ่งขนาดนั้นเลยวะ
อ่า อ่า
ช่วงล่างมันดีขนาดนั้นเลยวะ
อ่า
ผมเห็นญี่ปุ่นแม่งเอาแก้วไวน์วางอ่ะ ไม่ขยับเลย
ดูอยู่คลิปนั้นเหยียบไปร้อยกว่าแก้วยังนิ่งอยู่เลย
อ่าฮะ ทีเนี้ย ปัญหาคือตอนเนี้ย เราเอาเข้ามาอัปเกรดใหม่กับเรา
อ่า
ทั้งล้อทั้งเบรก อยากจะรู้ว่าถ้าอัปเกรดไปแล้วอะสมรรถนะตรงนั้นไม่จะหายไปป่ะ
โจทย์ของเฮียแกเขาเป็นไงตอนแรกคันนี้
วี ไอ พี แบบหวาน
วี พี แบบหวานๆทำไมมันดูแยงๆวะพี่
หวานไหมล่ะ
ผมแอบเห็นปั๊มตัวเนี้ยเมื่อคืนอยู่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมยังคิดอยู่เลยมันของคันไหนวะ
คันนี้เลย
เอาจริงคิดว่าสีเนี้ยต้องไปอยู่ในรถสีขาว
ใช่
เพราะมันอยู่ในสีดำผมกลัวจะ
มันตัดด้วยสกรีนดำนี่ไง
อ๋อ
ผมว่ามันเข้ากันนี่คุณดูดินี่กล้องดูดิมันจะหล่อไหมถ้าเจอล้อตัวนี้ไปเนี่ย ได้อยู่นะ
อืม
ได้อยู่นะ ทีเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นล้อคัสตอม แบบที่เราทำเนี่ยจะเป็นเหมือนออกแนว Rolls Royce ที่เวลารถวิ่งอะโลโก้มันจะหยุดนิ่ง
อ่า
แต่เวลารถจอดโลโก้มันจะหมุนติ้ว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 
แล้วแล้ว คันนี้ช่วงล่างโคตรดีระบบตัวช่วยโคตรเยอะ
เมื่อวานไปลองขับมา
อ่า
เฮียมันหงอคงขี่เมฆอะ
ไอโกคูไอขี่เมฆดราก้อนบอลอ่ะนะ
เออเออมันหงอคงขี่เมฆเลย
feel นั้นเลยเหรอ
จริงอย่าถามนะว่าเคยขี่เมฆเหรอ อย่าถามนะเปรียบเทียบเปรียบเทียบแม่งเหมือนจริงแม่งเหมือนจริง
<laughs> เปรียบเทียบเห็น อ่า
คือเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองติดตั้งระบบความปลอดภัยอันใหม่เข้าไปใช่ป่ะพร้อมด้วยล้อตัวใหม่ที่เราทำใส่เข้าไปด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองขับดูด้วย แล้วเดี๋ยวหาแก้ว
เอาแบบในคลิปเลยป่ะ
เออแบบในคลิปแต่แก้วไม่ต้องเรียงสูงเหมือนในคลิปหรอก
เดี๋ยวหา อ่า
เอาแบบในคลิปอะแต่ไม่ต้องเรียงสูงขนาดนั้นก็เดี๋ยวพาไปดู ว่าติดตั้งเสร็จแล้วสมรรถนะที่เขาให้มากับตัวรถเนี่ยจะหายไปหรือเปล่า
อย่างน้อยรถพวกนี้ควรจะเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมถ้าถ้าทำแล้วขึ้นชื่อว่าอัปเกรดเบรกล้อให้
อือฮึ
luxury อ่ะมันต้อง มันต้องไม่ลดลงนะ
มันต้องมันต้องไม่ลดลงดิ เดี๋ยว พอติดตั้งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะพาออกไปลอง ในความเร็วที่ สองร้อยยี่สิบ หารสาม
ครับแต่มีข้อแม้ว่าแก้วน้ำน้ำในแก้วต้องไม่ขยับหรือไม่หกออกจากแก้ว
ว่า เฮ้ยมันขยับแต่มันไม่หก
อ่ะไม่หก
เออ
เดี๋ยวคราวนี้จะใส่แค่ปิมๆ
ก็แก้วแก้วเราก็ใช้ขนาดนี้ใช่ไหมสูงประมาณนี้น้ำเราก็เติมขนาดนี้ยังไงแม่ก็ไม่หกไปติดตั้งดีกว่า
อ่า <laughs>
น้ำเยอะไป
ท่านครับ ท่านครับภรรยาของท่านบอกว่า
น้ำเยอะไป
ให้ดื่มน้ำระหว่างทางด้วยครับ
ไอ้เหี้ยน้ำเยอะไปดูหก
นี่แก้วประจำตำแหน่งท่าน ที เจ ทิดจักร สั่งผลิตเองจากเยดิ
เสียหมดแล้วกูเสียหมดแล้ว
นี่ เยดิท่านต้องรีบไปขึ้นเครื่องครับ
เฮ้ยน้ำเยอะไปป่ะ
รถเสร็จเรียบร้อย ก็เห็นไหมในโฆษณา
ไอ้ผมเห็นอยู่เลยนะ
วู้นี่อ่ะไม่ขยับ
เหี้ยแล้วมันหกทำไงวะ
ความปลอดภัยมากกว่าเดิมประสิทธิภาพไม่ลดถอยนี่
ออกไปถนนนี่ก็เจอถนนทำแล้วนะ บูบากบูบากบูบากเลยนะ
รูเบลเลอร์เลยเกียร์ประมาณ เอาไงท่านภรรยาบอกให้ทานให้หมดนะ
ครับ
จะขึ้นเครื่อง
ไป
ไปเดี๋ยวผมพาท่านไปขึ้นเครื่อง ท่านครับต้องขึ้นเครื่องกี่โมงครับท่าน
ประมาณเที่ยง
กลับเลยครับไม่ทันครับ
อ่ะ ไม่ทันเนี่ย
<laughs> ตกเครื่องแน่นอนครับ อันอันนี้ท่านทำรถเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจากร้านไหนครับเนี่ยที่ท่านเอารถไปทำมา
ผมทำรถจากร้านทิดอ๊อด
ทิดอ๊อดท่านทำอะไรไปมั่งนะครับ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนล้อนะครับผมเป็นล้อคัสตอมนะครับ แล้วก็ชุดเบรกเป็น ซี ที เอส วี ของใหม่นะครับผมหน้าหลัง
ท่านครับอยากให้ผมไปเส้นกิ่งแก้วหรือเส้น
เราไปเส้นกิ่งแก้วเราไปเส้นกิ่งแก้ว
บางนาตราครับได้เลยครับท่าน
อ่าคุณเป็นคนขับรถคุณมาถามผมนะ <laughs> ผมขับเองดีกว่าไหมอ่ะอย่างเงี้ยจานเบรกขนาดสามร้อยแปดสิบมิลนะเป็น DBA ทั้งหน้าและหลังเลยชุดนี้ ใช้ถักเฮลครบชุดเลย ผมทำจากร้านทิดอ๊อด
ภรรยาของท่านบอกผมมาว่า
ว่า
น้ำแก้วนี้ของท่านน่ะ
เฮ้ย
เขาไม่ให้กินนะ
คุณขับเบาๆหน่อยได้ปะ
ได้ครับผม
ผมก็กลัวคงเป็นอย่างนั้นเนี่ย
<laughs> แก้วนี้เขาไม่ให้กินครับเขาบอกว่าให้เอาไว้เท่านี้เลยถ้าท่านทำรถ ไปเปลี่ยนล้อไปอัปเกรดเบรกอย่างนี้
อือฮึ
แล้วประสิทธิภาพรถลดลงเขาบอกเขาไม่ให้ทำแล้วนะ
อือฮึ เดิมๆอะที่ผมเอาออกมาขับตอนแรกอะใน feeling เดิมๆเบรกเดิมล้อเดิมเลยเนี่ยนุ่มแบบว่าเหมือนแบบ เหมือนผมขี่เมฆอะ เฮ้ยแม่งนุ่มจริงนุ่มแบบ
หิวเตอร์หัว
แม่ง luxury จริงๆอะ ผมจะปล่อยแก้วน้ำนะ
อ้าวท่านจับไว้ทำไมประสิทธิภาพรถมันช่วยเหลืออยู่แล้ว
ผมกลัว ผมกลัว เราจะลองทำการทดสอบดูครับว่าน้ำมันจะกระเฉาะหกออกมาว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนล้อไปนะครับผม ล้อเนี่ยเราใช้เป็นขนาดสิบเก้านิ้วนะครับผมกว้างแปด ก็มาดูกันว่า ประสิทธิภาพความนุ่มนวลของรถเนี่ย จะลดถอยลงไหม
ท่านได้ลอง test เบรกหรือยังครับหลังจากทำไปแล้ว
เมื่อวานออกเมื่อคืนออกไปวิ่งนิดนึง
อ่า
ก็รู้สึกว่าระบบเบรกเนี่ยนั่นดีจริงๆนะ
ถึงว่า ตอนนี้เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นะ
โอ้โหหนัก
ไม่รู้ในในกล้องเห็นหรือเปล่า
กล้องไม่เห็นกล้องไม่ได้ถ่ายไงกล้องมันถ่ายแต่น้ำอย่างเดียวเนี่ย
อ้าว กล้องไม่ได้ record มันไรเลย
กล้องมันถ่ายแต่น้ำอย่างเดียวเนี่ย
ล้อพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าคันนี้
โคตรเฟี้ยว
โคตรเฟี้ยว
คือ
เป็น Lexus หนึ่งเดียวไหมเคยเห็นคันอื่นไหมพี่
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นในญี่ปุ่นอะที่ผมดูมาเขาก็จะแต่งสไตล์แบบ
อ่าครับ
แนว วี ไอ พี ไปเลยอะ
วี ไอ พี
ล้อแบบออฟเซ็ตเยอะๆโหลดแป๊กๆล้อแบะแบะอย่างเงี้ยล้อที่เราทำ
อ่ะผมว่า
custom มาเนี่ย โลโก้ตรงกลาง จะเป็น ตัวหนังสือ
ลูกค้าสั่งออกแบบเองเหรอ
ถูกต้องแต่ขอแบบว่าเวลารถวิ่งให้มันอยู่กับที่เหมือนรถสลอยอ่ะให้โลโก้มันนิ่งใช่ไม่ให้โลโก้มันหมุนตามล้อ
อ๋อ โลโก้อยู่กับที่ อยากได้อะไรก็ได้นะอะไหล่รถของแต่งรถคัสตอมรถบ้าน
ถามว่าอยากได้อะไรก็ได้ไหมก็มาทิดอ๊อดไง
อ๋อถ้าไปที่อื่นยากเลยยากเลยเรื่องนี้ยาก
ใช่ป่ะ มาทิดอ๊อดเถอะเชื่อผม สำหรับท่านผู้ชมที่ใช้รถสไตล์นี้นะครับบอกเลยว่าถ้าท่านอยากเพิ่มประสิทธิภาพในความปลอดภัยเนี่ยทางเรา ยินดีดูแลให้นะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับผมเป็น Lexus แอล เอส สามร้อยห้าสิบ เป็น luxury car ที่เข้ามาเพิ่มระบบความปลอดภัยด้วยคาลิปเปอร์เบรกหน้า ซี ที เอส วี นะครับผมเป็นระบบลูกสูบเรียงเล็กกลางใหญ่ ด้านหลังเป็น ซี ที เอส วี เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นลูกสูบเรียงเล็กใหญ่ คลิปเปอร์เบิกใหม่นะครับจับด้วยจาน ดี บี เอ ขนาด สามร้อยแปดสิบ มิลทั้งหน้าและหลัง บอกเลยว่าประสิทธิภาพชุดนี้เหมาะสมกับรถของท่านอย่างแน่นอนครับ
ท่านครับเอ่อพอดีตอนนี้ใกล้ถึงที่หมายของท่านแล้ว
อ่าฮะ
พอดีผมได้รับคำสั่งจากคุณภรรยาของท่านว่า
ว่า
ให้เทสระบบเบรกสักหนึ่งรอบ
อือหือ
โดยที่น้ำห้ามหก
แล้วถ้าหกอ่ะ
หกถือว่าประสิทธิภาพลดลงไม่ผ่านไม่ผ่าน
อือหือ
แต่ผมจะลองที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีสักขีพยานเป็นตากล้องนะครับ
อือหือ
ขอเริ่มเลยครับ หกสิบ แล้วครับท่าน
เสียวน้ำหก
ลงๆเลยครับแปดสิบ ครับ
หกวะ
เมื่อกี้ผมบอกเลยว่าขาแป้นเบรก
ลึกไหม ตื้น
ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึกมาก
ตื้นตื้นเมื่อวานผมลองมันตื้นมาก
ไม่ไม่ลึกไม่ลึกมากแต่ว่า
แล้วประสิทธิภาพเบรกนี่มันดีมาก
กะน้ำหนักได้กำลังดีเลยนะ
ใช่
น้ำหนักขาคือเรารู้ว่าเติมอีกหน่อย
อือฮึ
เดี๋ยวจะเอาเติมอีกนิด หรือยกอีกหน่อยคลายอีกหน่อย
อือฮึ
แต่ทุกทุกน้ำหนักมันมันมันรู้สึกว่าเบรกทำงานอยู่
อืม
ถือว่าผ่าน ท่านอยากลองแบบแรงๆเลยไหม
ผ่าน
สักหนึ่งที
อะไรเดี๋ยวเอาน้ำลงก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมว่า หลังจากที่เราขับขี่มาแล้วเนี่ยจนมาถึงสนามบินเนี่ยก่อนที่ผมจะขึ้นเครื่องเนี่ยสำหรับเจ้า แอล เอส สามห้าศูนย์ คันนี้กับระบบความปลอดภัย จากทิดอ๊อดนะครับผมและก็ล้อที่เรา คัสตอมให้กับเจ้าคันนี้เรามาดูกันว่าประกอบเข้าไปแล้วติดตั้งเข้าไปแล้วจะลงตัวขนาดไหนไปชมมาเอามามาเอาไปก่อนเลย
ท่านห่วงกับแก้วนี้มากเลยนะ
มาดูกันครับสำหรับรถ Luxury Car นะครับผม แอล เอส สามห้าศูนย์ ครับกับความปลอดภัยที่เรียบหรูที่เราคัดสรรให้นะครับนี่ล้อ custom ครับ เวลารถวิ่งเนี่ยโลโก้นี้จะอยู่นิ่งอย่างนี้เลยนะครับผมส่วนชุดเบรกเนี่ยจะเป็นเอ่อ ซี ที เอส วี ของใหม่ทั้งหน้าและหลังนะครับผมข้างหน้าเป็นหก pot เรียงลูกค้าเลือกคาลิปเปอร์สีม่วง
อ่า
สกรีน Brembo สีดำครับไทเทเนียมจับคู่กับจาน ดี บี เอ นะครับผมแน่นอนครับ ลูกค้าผม Super วี วี ไอ พี DBA ล้วนๆทุกคัน ด้านหลังนะครับผมเป็นชุดคู่ตัวครับ ซี ที เอส วี สี่ pot เรียงเล็กใหญ่นะครับ จาน DBA ฮับไทเทเนียม ลูกสูบเล็กอยู่ด้านบนนะครับ ตามด้วยลูกสูบใหญ่แน่นอนครับ การทำงานของลูกสูบเล็กต้องทำงานก่อน ด้านหน้าก็ต้องเช่นเดียวกันนะครับผม จะสี่ pot หก pot แปด pot ก็ต้องลูกสูบเล็กทำงานก่อนนะครับผม เบรกมือ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า
อืม
แต่ที่ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าแยกเนี่ย
อ่า
เพราะว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าใช้มอเตอร์ดึงดรัมเบรกให้ทำงานด้านใน
อืม
นี่คือเบรกมือไฟฟ้ายุคต้น ส่วนยุคโลกาภิวัตน์เบรกมือไฟฟ้าจะเป็น
อ่า
servo ทำงานที่ตูดคาลิปเปอร์
โอ้ยซับซ้อน
กดสวิตช์ปุ๊บ มอเตอร์ทำงานดันลูกสูบออกมาให้เบรกจับ
อ่า
พอติดเบรกซิ่งก็ต้องใส่เบรกมือไฟฟ้าแยกต่างหาก นั่นในยุคโลกาภิวัตน์
อ่า โอ้
งงกันเลย
ตึบ
งงงงกันเลย เพราะฉะนั้นแล้ว คันนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แต่แค่ไม่ต้องใส่เบรกมือไฟฟ้าแยก เพราะว่ามันเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้านในใช้มอเตอร์ดึงสายสลิงเข้าไป เพื่อให้ดรัมเบรกทำงาน
อ่า
นี่แหละครับ ความลงตัว หรูหรา มีระดับที่เราคัดสรรให้กับคุณลูกค้า วี วี ไอ พี ของเราครบเซตเลย ล้อเบรก ความปลอดภัย ความเรียบหรู เรามีให้ครบหมด ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ Luxury Car อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้น ถ้าสนใจในความปลอดภัย เรายินดีดูแลให้นะครับผม มันไม่ได้แค่ประดับความงาม
อืม
แต่มันยังปลอดภัยในรถของท่าน แน่นอนรถคันหนึ่งไม่ถูก สิบ กว่าล้านนะครับนี่ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยควรมีให้ กับรถของท่านอย่างเต็มที่ ฝากติดตามด้วยนะครับผม คลิปต่อไป มีเบรกอะไรมานำเสนอ มีรถอะไรมานำเสนอ ความปลอดภัยดีๆอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามด้วยครับผม คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานทิดอ๊อดด้วยครับผม เรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดที่นี่ทิดอ๊อดขอบคุณครับ ไปกันแบบหรูๆดีกว่า เฮ้ย มันไม่หรูเปิดได้เปิด เปิด
โอ้ลืมเลยท่านโอ้โหปล่อยท่านเปิดประตูเอง
โถ แม่งเรียกท่านท่านแม่งให้เปิดเองวู
ไปท่านพาไปดูล้อล้อหมุนโลโก้หยุดนิ่งหน่อยไปท่าน
เอ้ย